คือปีนี้เพิ่งมาใช้
ค่ะเพิ่งมาใช้เป็นระบบ
ของพี่คิงเต็มระบบปีแรก
จ้ะ
ปีนี้
ถูกไหมคะตั้งแต่ฟื้นต้นฤดูการฟื้นต้นของ
จ้ะ
ค่ะใช่ใช่
ปีที่แล้ว
สิบสอง
ใช่
นะคะโอเคไหมปีที่แล้วได้ ปีที่แล้วกับปีนี้เทียบกันเป็นไงบ้างคะ
ปีแล้วได้ กับข้าวว่าปีนี้เยอะกว่านะเพราะเออ
ปีนี้เยอะกว่า
เออ
ตั้งแต่มาฟื้นมาบำรุงอ่านแล้วดูน่ะโอ้โห
จ้ะ เพราะว่ามันมันเริ่มเป็นไหม
เดี๋ยวอะไรที่ทำให้พี่เขาตัดสินใจมาใช้คิง
กะพี่ชายเขาบอกเนาะพี่ชายอีกแปลงอ่ะเขา
อ๋อ
อ๋อ
เออ
พาไปดูหน่อยพี่คิง
โอ้ยบดแตงบดแตงไอ้อีกแกนการคอยน่ะมันลองมาย่าแล้วพักอ่ะ
นี่นี่กี่ลูกเนี่ย พี่นี
ไปไปด้วยไปดูหน่อย
โอ้โห นี่ประมาณกี่ลูก แล้วดูกิ่งนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กิ่งเดียว แล้วช่วงระหว่างที่เป็นดอกเป็นลูกเนี่ยค่ะ มีปัญหาไหมมีปัญหาฝนตก ยอดอ่อนอะไรไหมคะ
ปีดอกเยอะ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์การออกดอกเนี่ย ออกกี่เปอร์เซ็นต์ของสวนได้คะ ออกทุกต้นไหม
มันแต่ว่า
แล้วแล้วพี่นีพี่นีแล้วพี่นีตอนที่มันเป็นลูกเล็ก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรามีปัญหายอดเดินไหมมีปัญหายอดเดินไหมเพราะว่า
ค่ะ
ขี้ไก่นะ
ใช
ค่ะ
ใช
ขี้ไก่เออขี้
่ถูก
่
ไก่อืมอืม
ต้องถูกต้อง
แล้วดูความสมบูรณ์ของต้นนะคะ มันสามารถออกลูกมาได้ยัน
ลูก เออ
ยันกิ่งล่างสุดเลย คือโดยปกติถ้าเวลามันติดผลมันจะติดข้างบนถูกไหมคะพี่นีข้างล่างมันจะไม่ค่อยติด
อืม อืมใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้ามันสมบูรณ์จริง ๆ อาหารมันจะเลี้ยงมาอ่ามันจะพอมันจะพอทั้งต้น
พออาหารเหลือพอ อืม
พูดถึงความประทับใจในคิงอะค่ะ พี่นีพี่นีประทับใจตัวไหนที่สุดแล้วก็ชอบอันไหนที่สุดที่มันทำให้ผลผลิตพี่ได้เพิ่มขึ้นขนาดเนี้ยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
สีฟ้าแล้วก็สิบสองสามสาม
เราอยู่ที่ไหนคะวันนี้
ได้เขา
น้ำดินแล้ว ที่ไหนมาถามมาถามครูน้ำดิน
น้ำริดนะคะ วันนี้เราอยู่กับครูซับนี่นะคะ
อ๋อค่ะ
เจ้าถิ่นนะคะครูซับคุณครูครูซับอยู่ อันนี้เราอยู่น้ำริดอุตรดิตถ์นะคะ มาแปลงลูกค้าใช่ไหมแปลงนี้เพิ่งใช้ปีแรก
ค่ะ ของของพี่
พี่อรุณีอามานี่
อรุณี
พี่อรุณี สวัสดีค่ะพี่นีนะคะ
หรือพี่นีค่ะ
เออ
อันนี้ของพี่นีอยู่น้ำริดนะคะ แปลงนี้ทุเรียนอายุกี่ปีคะพี่นีเดี๋ยว
สิบปีค่ะ
สิบปีขออนุญาตติดไมค์นิดนึงนะคะสิบปีแล้วก็ก็คือปีนี้เพิ่งมาใช้ของพี่คิงเต็มระบบปี
ค่ะเพิ่งมาใช้เป็นระบบ
จ้ะ
แรกถูกไหมคะ
ปีนี้
จ้ะ
ตั้งแต่ฟื้นต้นฤดูการฟื้นต้นของปีที่แล้ว
ค่ะใช่ใช่ใช่
สิบสองสามสามก็
นะคะ ใช้ตัวไหนบ้าง
สิบสิบสองสามสาม
สิบสองสามสามก็ไอตัวสีฟ้าๆน่ะไอ้ยัง
สีฟ้าอินทรีย์ด้วย
สีฟ้า
เออก็บ่ค่อยรู้จักจึง
คือใช้สลับกันใช่ไหมคะ ใช้สลับกัน
จ้ะ
ใช่ใช่
อันนี้เรายังไม่เคยเจอกันเลยนะคะ
อ่า อืม
ค่ะยัง
นี่เพิ่งเคย
ยัง
ไม่เคยเจอลูกค้า
เจอกันครั้งแรกนะ
จ้ะ
ใหม่
โอเค ใช้สลับกัน 12 3 3
ไม่เยอะไม่เยอะ
อืม
กับอินซีเคมีพี่คิงสลับกันแต่ละเดือนไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็พอได้ใบสามใบ
ได้ได้ตั้งสองใบทุกเออได้สองใบปีนี้ก็ได้สองใบนะบ่ตันจ้ะนะ
อ่ะแล้วก็พอ อ่ะพอจะทำดอก พอจะทำดอกปุ๊บเนี่ย
อืม
ได้เอาตัวหกสามเก้ามาลงไหม
บ่ได้
อ๋อหกสามเก้าไม่ได้ลง
ยังยังบ่ลง
ยังไม่ได้ลงใช่
ค่ะไม่
เออ
ไหมคะ
ได้ลง
อืม
โอเค แล้ว
ไม่ค่อยมีเวลา
แล้วชุดเปิดตาดอก
เปิดตะดอก
ได้ใช่ไหม
เปิดอืม
ใช้
อ๋อเปิดตาดอกด้วย
เปิดจ้ะ
ใช้ทุกตัวเลยที่เป็นแกลลอนน่ะ
ชุดบูม อ่ะไปเดินไปเรื่อยๆ แล้วสวนพี่เขาสวยมากนะคะคือเป็นเป็นเป็นเนินเขา
อืม
แล้วก็เป็นขั้นบันไดสวย
อืม
แล้วก็อันนี้คือเปิดตาดอกกับชุดบูมของพี่คิงมา
เนี่ยต้นเนี่ย
เปิดมากี่ครั้งคะพี่
ไอ้
เปิดตาดอกกี่ครั้ง
เปิดตาดอกกี่ครั้งพี่นี
กี่ข้างเว้ย เฟ้นมาเปิดกัน
แฟนมาเปิด
เขาก็ซื้อยาเขาเขาก็ทำกันเองอ่ะคนงานเปิดให้ห้อง
อ่าก็ ใช้ชุดเปิดตาดอก
แฟนห้อง
แล้วก็พอได้ดอกมาก็บำรุงดอกไหม
เออ จ่ายจ่ายบำรุงดอกเออ
บำรุงดอกฉีดบำรุงดอกไปเรื่อย
บำรุงดอกฆ่าแมลงอย่างพวกเนี้ย
ๆอ่า แล้วดูแล้วดูผลผลิต
อืม
โอเคไหมปีที่แล้วได้ ปีที่แล้วกับปีนี้เทียบกันเป็นไงบ้างคะ
ปีแล้วได้ ครับข้าว่าปีนี้เยอะกว่านะเพราะเออ
ปีนี้เยอะกว่า
เออ
ตั้งแต่มาฟื้นมาบำรุงอ่าแล้วดูน่ะโอ้โห
จ้ะ เพราะว่ามันมันเริ่มเป็นมาอีกแล้ว
นี่ดูข้างบนนะคะ อันนี้อายุกี่กี่วันได้แล้วคะเนี่ย
บ่ได้นับเลยอะ
อ๋อไม่ได้นับเลย
นับบ่เป็น
มันบานช่วงประมาณไหน ถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็น่าจะประมาณ
ถึงเวลาน้องคนตัดมันก็มาดูเฮ้อถ้าดีตัดมันก็ตัดแค่นั้นแหละ
ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบวันน่าจะได้แล้วไหมคะเนี่ยอ่าลูกประมาณนี้ น่าจะได้น่าจะได้
เจ้าเจ้าของไม่ค่อยมีเวลามาดู
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เจ้าของนะ อันนี้อันนี้ผู้จัดการนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามา อันนี้ผู้จัดการสวน
เออ มาก็มาแค่ดูเดี๋ยว
อ่า
พวกยาพวกนั้นแฟนเขาฉีดบางทีเขาก็มาใส่ปุ๋ยอย่างนั้นน่ะ
ก็โอเคก็ก็เหมือนผลผลิตดูเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถูกไหมคะแล้วเรื่องโรคเรื่องอะไรนี้คือมีปัญหาไหมคะ
เป็น โรคเหรอแมงอย่างเดียวนี่แหละ
มีหนอน
หนอนน่ะ
หนอนเจาะต้น
แมงหนอนหัวดำ
หนอนเจาะต้นน่ะอ่า
เพราะที่เนี่ยมันจะเป็นเชิงเขาแล้วก็ความชื้นค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็ตัวพวกด้วงหนวดยาว
อืม
หนวดยาวบาหนามอะค่ะ มันก็จะมาวางไข่ แล้วก็จะมีปัญหาเจาะรอบต้น เมื่อวานไปที่เอ่อสุพรรณบุรีก็ก็เจอปัญหานี้เหมือนกันควันจนต้นตายเลยค่ะพี่นี
อืมอันนั้นปุ๊กเลยอยู่บน ช่วงเกี่ยวข้าวยังบ่มีเวลาดูเขานะ
แต่ลูกสวยมากแล้วช่วงระหว่างที่เป็นดอกเป็นลูกเนี่ยค่ะ
อืม
มีปัญหาไหมมีปัญหาฝนตก ยอดอ่อนอะไรไหมคะ
ปีนี้เป็น
เป็นใช่ไหม
เออ ปีแล้วบ่เป็นนะปีแล้วคือมันมีชุดเดียวพึบไปเลยจะได้แต่ปีเนี้ยมันหลายชุดแม่ดอกก็บ่จักจะออกจะได้แล้วนะ
อ่า อืม เพราะว่าเนื่องด้วยอากาศด้วยมันก็เลยทำให้ออกดอกไม่พร้อมกันใช่ไหมคะ
เยอะมากเลยดอกนะ อืม
แต่
ใช่
แล้ว
ดอกเยอะดอกเยอะมากเลยนะน้องติ๊ก
แต่ดอกเยอะ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์การออกดอกเนี่ยออกกี่เปอร์เซ็นต์ของสวนได้คะออกทุกต้นไหม
ส่วนเนี้ย
มันเกือบทุกต้นนะยกเว้นต้นน้อยๆขนาดนั้นนะอย่าบ่มี มันก็จะมีแซมอยู่ด้วยเออใช่อ่า
อ๋ออันนั้นมันก็ยังไม่ได้อายุมันอืม ก็คือได้ได้จำนวนผลผลิตเพิ่มเพิ่มมากขึ้นต้นที่ไม่เคยออกก็ออกดอกมากขึ้นนะคะ
เพิ่มขึ้นอ่า ออกออกใจ
ก็เนื่องด้วยจากความสมบูรณ์ของต้นแล้วพี่นีพี่นีแล้วพี่นีตอนที่มันเป็นลูกเล็ก
แต่ว่า
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรามีปัญหายอดเดินไหมมีปัญหายอดเดินไหมเพราะว่าทางโซนใต้ทางโซนตะวันออกเขามีปัญหา
อืมแฟนเขาอย่าฉีดยากดใบอย่างไว้ประมาณนั้นแหละ
อ่ากดใบกดใบด้วยตัวไหนเหมือนเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ายอดเดินยอดกลางเนี่ยมันจะส่งผลต่อดอกแล้วก็ลูกของเราถูกไหมคะมันจะทำให้ดอกกับลูกของเราอ่ะร่วง
เออ ใจ
แฟนพี่นี่เขาก็เลยมีเทคนิคการอ่าเร่งให้ยอดเนี่ยมันแก่แล้วก็กลางไว
เออ ใจเหมือนมันจะเหมือน
ก็มีใช้แม็กวันของ
เออ เ
อ่าก็จะ
เรา
ห็นน้องมันบอกว่าของของยายอ่ะ
เป็นตัวแม็กวันใช่ไหม
มันใบมันเหมือนมันจะโปงยอดอะยายแต่มันมันอย่ามากลางแล้วใจน้องบาวว่านะเออ
อ๋อโอเค ก็คือจะเร่งกลางไปพอใบแบบเนี้ยปุ๊บเราก็จะทำให้มันกลางไปเลย
เออ มันกลางไปเลยเนี่ย
มันก็จะลดการแย่งอาหาร ทีเนี้ยทีเนี้ยอาหารมันก็จะถูกส่งไปเลี้ยงที่ลูกแบบเต็มร้อยอะค่ะ มันก็เลยทำให้ลดการหลุดร่วงได้
อืม
แล้วก็ทรงสวยนะคะ ทรงผลสวย
อืม
ภูก็ ขยายดี
สวย ลูกสวยภูสวย
จางกิจประมาณกี่วันแล้วคะเนี่ย
แต่ดอกไม่ได้บ่ได้แต่งแล้วนะดอกอ่ะ
เนาะ
แปด
ปล่อยเลย
แปดสิบวันได้ไหม
ปล่อยเลย
ไม่มีเวลาแต่ง
ขึ้นไหม
นี่คือปล่อยเลย
ดอกเยอะมากอาจารย์ที่มาดูนะ
ตอนเปิดด้วยบูมใช่ไหมครับ
มีทุกกิ่งเลย
ใช
จ้ะ
มีทุก่กิ่งเลย
เดี๋ยวอะไรที่ทำให้พี่เขาตัดสินใจมาใช้คิง
กะพี่ชายเขาบอกเนาะพี่ชายอีกแปลงหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า ตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเออไอ้ใจของคิงใบมันเขียวดีนะเขาบอกนะ
ครับ
อืม
ถามที่นี่เนี่ยรู้จักกับไอ้นงอ่ะ
อ๋อ
อ่า
เออไอ้นงอ่ะ
อ๋อ
อืม
เขาก็บอกกันเลยลอง
นงพ่อกร
อ๋
พี่ชายเขา
เออ
อ
เป็นญาติกัน ลูกป้า
อืม
อ๋อ
หั่นนะ
เลยตัดสินใจลองมาใช้ดู
เออก็ลองลองดูดู
ปีแรก
มาใช้แล้วปีแรกเลย
เออ
โอเคใช่ไหม
ปีแรกกำลังปีแรก
ปีแรกผลผลิตได้ดูแล้วว่ามันเยอะกว่าปีที่แล้ว
อืม
นอกจากที่ถามมาเมื่อกี้คือ ต้นที่ไม่เคยออกดอกก็มันสมบูรณ์จนออกดอกมาได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
ก่อนก่อนที่มาใช้มีปัญหาอะไรบ้าง
ก็
ปัญหาหลักๆก่อนใช้
ปัญหาเนอะแมงส่วนมากจะแมงกระด้วงนี่แหละคือปัญหานะอย่างอื่นก็บ่ค่อยมี
แมง แมงนะ ที่หนอนเจาะต้นอยู่เนี่ยช่างดำนะที่นี่เราจะเจอกันเยอะใช่ไหมครับ
เออ อืมใช่
อืม ใช่
แต่อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไร
เออเชื้อราอย่างประมาณนั้นเออเชื้อราในดินอย่างประมาณนั้นน่ะ
เชื้อราอ๋อ และ
เหมือน
แต่ที่เขาได้เปรียบเนาะมันไม่ค่อยสะสมโรคที่
อืม
อืมแล้วแล้วดูดินดินเป็นหินด้วย
แบบนี้ อืม
แต่อีแปงนั่นน่ะ
ดินแปลง
มันตั้งแต่ใดมันฟื้นอะครู
สวย
แปลงข้างล่าง
มัน
ดำบอกว่า
มันมันเขียวขึ้นนะใบมันเขียว
อีกแปลงเขามีอีกแปลงนึงแต่เป็นต้นต้น
อืม
ต้นเล็ก
ประมาณเนี้ยประมาณนี้ค่ะ
น้อยๆอ๋อ อ๋อ
แล้วดูลูก
มีอีกแปลง
โอ้โหโอ้แล้วไม่แต่งเลยเหรอแม่เลี้ยงช่างดำ
แต่แต่มันอยู่ที่ราก
ไม่เคยแต่ง
พาไปดูหน่อยดิสุรินทร์
โอ้ยบ่แต่งบ่แต่งไอ้อีก
นี่นี่กี่ลูกเนี่ย
ไป
ลูกก็ไม่แต่งไม่
แกนการคอยน่ะมันลองมาญาแล้ว
พี่นี
ให้
พักน่ะ
แม่เลี้ยงไปด้วยไปดูหน่อยดิ
โอ้โห นี่ประมาณกี่ลูก แล้วดูกิ่งนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กิ่งเดียวสอง
เออ
สี่ หก
ไอ้จ้างเขามามัด
เจ็ดลูก
เออโอ้ยจ้างเขามามัดที่นี่เขามัดบ่เป็นบ่มัดอีแล้วที่นี่แฟนมันไล่ตัดออกหมดเลยน่ะ
อืม พี่นีพี่นีว่าทรงมันโอเคไหมทรงมันสวยดีไหม
อืม ลูกใหญ่
แต่กระมูน้องๆมันว่าสวยนะปีแล้วก็สวยปีนี้ก็สวย
จากปีที่แล้ว อ่า อ่าทรง
เออทรง
อืม
สวย
มันสวย
ทรงสวยหนามสวยลูกลูกโอเคมากนะครับแล้วไม่น้อยนะเนี่ยอืมผมไม่นับหรอกกี่ลูกมันเยอะมาก
อืม แล้วดูกิ่งนี้ กิ่งเดียว
กิ่งเดียวสองสี่หกเจ็ดลูก
เจ็ดลูก
ปวดแต่กิ่งมันจะตายนะ
อ๋อ ไม่ตาย
กำลังใบ
ปวดตาย
ลูกค้าผม
ได้กำลังใบได้
เออ
สิบลูก
อืม
แต่พอก่อนตัดเดินด้วย
ปุ๋ย
ชิงฟ้า
อืม
อืม
ก่อนตัดสิบห้าถึงยี่สิบวันจำสูตรนี้ไว้เลย
อืมอืม อืม
แล้วต้นจะกลับมาเร็วมาก
ไอ้สีฟ้าฟ้าๆที่ว่าขี้
อืม
สีฟ้า
ไก่
ใช
ค่ะ
นะไข่
ใช
ค่ะ
ไก่เอ่
ถู
่
อขี้ไก่อืมอืม
กต้องถูกต้อง
แล้วดูความสมบูรณ์ของต้นนะคะ มันสามารถออกลูกมาได้ยัน
โน เออ
ยันกิ่งล่างสุดเลย คือโดยปกติถ้าเวลามันติดผลมันจะติดข้างบนถูกไหมคะพี่นีข้างล่างมันจะไม่ค่อยติด
อืม อืมใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้ามันสมบูรณ์จริง ๆ อาหารมันจะเลี้ยงมาอ่ามันจะพอมันจะพอทั้งต้น
พออาหารเหลือพอ อืม
จะใส่ปุ๋ยนี่จะใส่เองส่วนมากนะว่างๆมาก็มาใส่บ่จักกี่วันน่ะว่างก็เอา
อืม กี่โล
อืมอืม
ว่างก็เอาเลยแหละ ปุ๋ยนะ
ใส่เยอะไหมคะต้นหนึ่งใส่ประมาณกี่กิโลได้
บ่ฮู้นะใส่ถังวัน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 แม่มันเต็ม
หวานให้เห็น
หวานให้เห็น
ที่เลย
ที่เลย
ดำเต็มเต็ม
เออเต็ม
อ๋อ
ที่เลยใช่ไหมคะ
ที่เลย
ไม่เคยช่าง
โอ้ต้นก็สวยมากนะ
บ่เคยจัง
ไม่ห่วงปุ๋ยไม่ห่วง
ขอขอ
ไม่
อืม
ปุ๋ย
ห่วง
ไป
ขอเดินหน่อยสวยมากดูดิ
ก็หลาน
นู่นนะเนาะ
หลานแกถามว่าแม่จ๋าของแม่จ๋าเนี่ยมันหน่วยใหญ่ของบูมเนี่ยมันหน่วยน้อย
อ๋อ
บอกบูมใส่ปุ๋ยตัวหื้อใส่ทีละก๊อกนี่เพิ่นว่าเราก็ใส่บ่อยเพิ่นว่านะ
อ่า มันขึ้นอยู่กับการบริหารใบด้วยก็คือของพี่นีอ่ะมันมีใบอ่อนมาแต่พี่นีอะจัดการกับใบอ่อนโดยการเร่งกลางแล้วให้มันแก่ทีเนี้ยอาหารมันก็ไม่ต้องไปดึงมันไม่ต้องดึงไปที่ใบไงคะมันก็เลยไปเลี้ยงลูกได้เต็มที่ไอใบที่มันกลางมามันก็แก่แล้วมันก็จะช่วยกันเป็นครัวแล้วก็ปรุงอาหารแล้วก็ส่งไปที่ลูกอีกมันก็เลยทำให้ลูกเราอะทรงสวยแต่หลายแปลงที่เจอปัญหาค่ะพาดูนะหลายแปลงที่เจอปัญหาก็คือมันจะมีปัญหาแบบใบกลางระหว่างที่ลูกกำลังขยายผลอยู่
อ่า อืม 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 อืม
ทีเนี้ยอาหารมันอ่ะมันจะดึงมาที่ใบก่อนก่อนผลมันก็เลยทำให้ทรงลูกอ่ะไม่ไม่สวยไม่ขยายตูดแหลมทรงบิดเบี้ยวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม เนี่ย เวลามาสีดมันก็สีดกันหมดเนี่ยต้นน้อยมันก็สีดบอก ถ้าบอกสีดมันมีแมงอะเนาะก็เลยสีด่ยาตัวเดียวกันมันก็เลยใบมันก็เลยบอกให้ปรุงเนี่ย
ใช
ก็เดี๋ยวมาทำใบใหม่
นี่ตอนนี้ก็เจอจักรจั่นแล้วโอเค
ต้นมันแตกเนาะ
ต้นมันขยาย
ไอ เออบอติว่าแปลงนั่นนั้นมันต้นน้อยซื้อพันก้าพันมาปลูกด้วยนะ
อ่า ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาเหมือนต้นมันแตกอะเออเหมือนมันอันนี้เสียบนี่บอกใครต่อหูเสียบนะ
อืมมัน อืม นี่ไงก็จะเจอปัญหาหนอนแทะ
ใช่
หนอนแทะต้นปัญหาที่เจอเชื้อราแล้วพี่นีดูแลเชื้อรายังไงคะช่าง
อืม เวลาใส่ปุ๋ย อันนั้นไอ้หยังก็ติว่าครูมาฮือหัดนะไอ้หยังก็
เอ่อ
ไอ้หยังก็ไอ้เออไตรโคโดมา
ไตรโคเดอร์มาใช่ไหม
ไตโคเดอร์มา
ลุงพงษ์น่ะเออ
อ๋อก็จะเน้นเป็นไตรโคเดอร์มา
เขาบอกคือสีดหมดแปลงบ่มีใครสีดอะผสมใส่ขวดโคกกับสีดอีแล้วเนี่ย
เอ่อซื้อไตโคเดอร์มาแล้วก็มาผสมน้ำพ่น
อืม
โอเคเลย โอเคเลย
ก็เลยไม่มีปัญหาเชื้อรา
เออเออ
เพราะว่าให้ไตรโคเดอร์มาดูแล
ใช่
อยู่ทางข้างล่าง
ดูแล
เออ
แล้วก็ไอ้ฉีดใบก็เป็นคิงพักกับรีเฟอร์
อืม แล้วดูดินเขานะ คือดินมีผสมหินผสมลูกรัง
ดินดีมากมายาเขาเรียกว่าหน้าหน้าดินลงมาสูงมากเลย เนื้อดินเนื้อหินสูงมาก
อืมแล้วแล้วสวยเนาะโอเคนะพี่นี
ตัดไป
อืม
ใช้ได้นะ
แล้วเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ตัดไปแล้วกี่
เก้าร้อยกิโล
ราคาเป็นไงบ้าง
โอ้ราคาจากปีแรกกับปีนี้ครึ่งกันเลย
ครึ่ง
หายไป
อืม
คนหายไปครึ่งเลย
ครึ่งเลยอ่ะ
ผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่ราคา
ราคาตกลง
ราคา
ลดลง
ถ้าผลผลิตเหมือนปีที่แล้วอีกอะ
โอ้ได้ถ้าปีมันปีที่แล้วปีที่แล้วกะ มันมันเป็น
ลูกมันน้อยกว่านี้ มันแรงด้วย
กะกะหมีกะกะดกกับปีแล้วแต่มันปีแล้วแปดร้อยหน่วย
อืม อืม
อืม
มันไปเป็นไรๆๆขึ้นมาจะได้
อืม
ปีแรกมีอยู่สิบเอ็ดหน่วย
อืม
ปีที่สองบอกว่าจะกินให้หมด ปีที่สองร้อยกว่าหน่วย
มันเลยออกมาเยอะอีกหน่อย
ร้อยกว่าหน่วย ปีแรกกินหมดเลยนะปีที่สองบอก
ปีนี้ที่หลายร้อยเลย
บอกกับแฟนบอกว่าจะกินให้หมดอีนะ
เก้าร้อยยังไม่รวม
แล้วก็เลยกินไม่หมด
เออ
อันนี้นะ
เออยังไม่รวมอันนี้
เออ
อืม
โอ้แล้วที่เขาสวยมากเลยเนาะน่ะหนอน
ตอนนี้ปัญหาหลักก็จะเป็นด้วงเนาะปะ
หนอนเออ
ดวงอ่ะ
ต้นนะ
ด้วงหนอน
ช่วงเวลาเกี่ยวข้าวอย่าไปก็รถเกี่ยวเนาะก็บ่ค่อยมีเวลามัน
อ
เออบางที
อ๋อ
ืม
อะ
ก็คือทำข้าวด้วย
ทำ
ทำข้าว
ไม่
ข้าวเดียว
ด้วย
ได้ทำทุกอันนี้เป็นเสริมๆใช่ไหมงาน
เสริม อันนี้เสริม
โอ้
อดิเรก
นะ อันนี้เสริม
หลายอย่าง
หลักมีอีกแบบ
หลายอย่าง
เออ
มีหลัก
เนี่ยนาเนี่ยสวนรถไถรถเกี่ยวหมดอะ
อืม
อืม
อืม อันนี้ถ้าจะให้แบบ เอ่อ พูดถึงความประทับใจในคิงอะค่ะ พี่นีพี่นีประทับใจตัวไหนที่สุดแล้วก็ชอบอันไหนที่สุดที่มันทำให้ผลผลิตพี่ได้เพิ่มขึ้นขนาดเนี้ยค่ะ
น่าจะสิบสองสามสามเหมือนมันปรุงเร็วกว่า
อ๋อ
เออ สิบสองสามสาม
สิบสองสามสามมันเป็นตัวกระตุ้นกระตุ้นการเดินยอดนะคะ
อืม
มันจะทำให้เราเนี่ย
อืม เหมือนมันถอดยอดดีอ่ะ
ได้ยอดไวเนาะถ้าใครอยากทำใบนะคะสิบสองสามสามใช้ได้นะพี่นี
อืม อืม
เออแล้วก็คิงเนี่ยก็คือดูแลทางดินช่วยฟื้นเพราะมันส่งเสริมจุลินทรีย์ด้วยนะคะ ทางดินแล้วก็ลงไปพร้อมกับไตรโคเดอร์มาก็จะป้องกันในส่วนของโรคเชื้อราได้ดีมาก
อืม
ๆนะคะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหา ทีเนี้ยมีปัญหาอยู่ไอ้เรื่องหนอนนี่แหละ
อืมหนอน
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขาแล้วก็ค่อนข้างจะชื้น
ต้นข้างหน้านะน่าจะด้วงควันรอบไปแล้วไง
เนี่ยดวงอ่ะเล่นเลยอ่ะพุดกึ่งลงมาเลยอ่ะ
ต้นหน้านะอ่าเนี่ย
เออ
อาการด้วง
เออต้นนั่นก็เป็นนะ แต่บอกบ่เหมือนบ่เหมือนต้นนี้โอ้มาให้แฟนมาดูแล้วมันบ่ดูดวงเฮือ
อืม
เขามาดูแต่ แต่ยาแต่อย่างอะเนาะ
คือจริงๆ ไอ้ด้วงพวกเนี้ยมันจะต้องเน้นไปในแนวทางการป้องกันมากกว่า
ป้องกัน
เพราะว่าถ้าช่วงไหนที่มีความชื้นฝนตกเยอะ เรารู้อยู่แล้วว่าตัวด้วงมันจะมาวางไข่แล้ว
อืมอืม
เราก็จะต้องป้องกันช่วงนั้น เราอาจจะฉีดคุมด้วยตัวบิวเลียไว้ค่ะครูซับมันก็จะได้พอมันมาวางไข่
ตัวกินผัดมันตายไข่ตายหมด
อ่าไข่มันจะตาย
คิงผัด มีวะเลยอะคิงผัดเอซองสีเงินเงินน่ะ
เออ
อ่ะสีดำๆมันเหรอบ่เจกเหรอ
ใช่ตัวนั้นมันจะช่วยได้
สีเงินสีเงิน
สีเงิน
สีเงินที่มีลูกแมลงอะค่ะ อันนั้นมันจะไปกินไข่พวกพวกด้วงพวกนี้
เดินเดินเดินหน่อยอยากขึ้นไปข้างบนเนี่ยที่สวยมากเลย
ไปเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริกนะครับ